เหรียญกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดค่ะ เป็นเหรียญทองแดงค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญนะคะ มีข้อความว่า ที่ระลึกการบูรณะวิหารน้อย วัดราชบพิธ พุทธศักราช 2531 หลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกค่ะ